สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Perfect Guide ครับผม รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปลัดเลาะเสาะหา แนะนำสถานที่ที่สำคัญ สถานที่ที่น่าไป และสถานที่ที่จำเป็น ทุกตรอกซอกซอยลืบรูทุกๆอนู เราจะพาคุณไป เพราะเราคือชาว Perfect Guide ครับผม วันนี้อยู่กับผม DOMMEE นันทภพรับหน้าที่พิธีกรเช่นเดิมครับ คุณผู้ชมครับวันนี้อากาศร้อนๆอย่างนี้ คุณผู้ชมอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมจะออกไปข้างนอกหรือว่าจะไปไหนก็อย่าลืมนี่เลยใส่เสื้อแขนยาวนะครับผมกางร่มก็ได้นะครับ ซึ่งร้อนมากดูเหงื่อ DOMMEE <laughs> ร้อนมากจริงๆครับผม วันนี้ครับ DOMMEE จะมาพูดถึงเรื่องของการกินนะครับ เราจะกินอะไรกินยังไงทำไมถึงพูดถึงเรื่องของการกิน เพราะว่า อากาศมันร้อนนะครับผมการรักษาอาหารที่เราซื้อมานั้น มันก็จะเป็นการที่แบบ เก็บไว้ได้ไม่นานนะครับคุณผู้ชมก็มันจะเสียเร็วนั่นเองนะครับผมการกินการรักษาสุขภาพในช่วงหน้าร้อน ก็มันจะ ช่วยในระบบทางเดินอาหารหรือว่าการควบคุมน้ำหนักหรือว่าการดูแลรักษาสุขภาพนั่นเองนะครับผมให้เลือกกินนะครับผมอย่ากินอาหารที่มันค้างคืนหรือว่าซื้อมาตั้งแต่เช้าแล้วก็มากินตอนบ่ายนะครับผมมันอาจจะเสียเร็วนะครับ แล้วก็ อะไรอีกนี่เลย มะม่วงครับผม <laughs> รู้ไหมมันคืออะไร นี่มะม่วงกับน้ำพริกกะปิ นะครับ ถามว่า อร่อยไหมมันอร่อยมากครับคุณผู้ชมแต่นะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนิดนึง ก็ที่เล่ามาทั้งหมดก็จะสื่อเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าการกินอะไรนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะเสี่ยงต่อการท้องเสียนะครับเดี๋ยวชิมดีกว่า เดี๋ยวกินก็คือ อร่อยครับคุณผู้ชม พกยาดมด้วย เอาไว้กลัวตัวเองเป็นลมนะครับ เปรี้ยว อยากกินนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ไหวจิบกาแฟตาม อเมริกาโน่หวานน้อย นะครับเรามาพูดกันต่อนะครับเรื่องของการกินนั่นเอง ก็อยากให้คุณผู้ชมรักษาสุขภาพแล้วก็ ดูเลือกอาหารดีๆนะครับมัน อากาศมันร้อนอ่ะอาหารมันจะเสียเร็วนะครับผมเลือกการกินดีๆรักษาสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้DOMMEEก็จะเข้างานแล้วจะบ่ายโมงแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมสถานที่นี้เลยบริษัทอมรินทร์เทเลวิชันนะครับผมบรรยากาศร่มรื่นอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามDOMMEEทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะครับผมDOMMEE IO-HOPE นะครับแล้วก็ ขอขอบคุณช่างภาพนะครับน้องเล็กน้อยนะครับผมตัวแค่นี้ยกกล้องอย่างนี้โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้DOMMEEต้องขอตัวเข้าไปทำงานแล้วนะครับผมรักอย่าลืมรักษาสุขภาพนะสวัสดีครับ